จูเลียนดูสิ คนเต็มสนามเด็กเล่นไปหมดเลยอะอย่างนี้เราจะไปเล่นที่ไหนกันอะ เออ นั่นน่ะสิเนาะ นั่นน่ะดิฉันจะเล่นที่ไหนอะเนี่ย เออไม่มีไม่มีที่ว่างให้พวกเราเล่นเลยอะพวกเราอุตส่าห์ตั้งใจจะมาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเนาะ นั่นน่ะสิจูเลียน นายดูสิ อืมตรงหน้าผาเนี่ยคนก็เต็มไปหมดเลยนะ ตรงเครื่องเล่นคนก็เต็มอะ เอ๊ะว่าแต่เราจะเล่นตรงไหนน่ะ ดูสิไม่มีที่ว่างให้พวกเราเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมวันนี้มันวันอะไรทำไมเด็กๆมาเล่นที่สนามเด็กเล่น เฮ้ย ตรงนั้นมีบาสเกตบอลว่างอยู่อะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นบาสกันนี่นาเนาะ เออใช่ใช่ใช่ฉันไม่ได้อยากเล่นบาสเลยอะนี่จูเลียสฉันว่าเราไปเล่นกันที่อื่นกันดีกว่าเนาะอืมฉันว่าเนี่ยไหนๆเราก็เอาสเก็ตบอร์ดมาแล้วเราไปที่ลานตรงนั้นดีมะ เอ้าทำไมลานตรงนี้เขาเขามีการก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้อะจูเลียน เออนั่นน่ะดี อย่างนี้เราจะทำไงกันดีอะจูเลียส อืมฉันก็ไม่รู้แฮะ ฉันว่านะเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอะ เฮ้ย เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันว่ามันน่าสนุกดีอะโอ้โห นี่มันเครื่องอะไรกันเนี่ย มีอิฐ มีปูน มีสิ่งก่อสร้าง เครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการก่อสร้างเต็มไปหมดเลยแฮะ อันนี้มันคือหน้าตาอย่างนี้นี่มันอิฐใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะเอะสีขาวๆ อันเบลเลอร์เลยอะมันคืออะไรอะจูเลียต เออ ฉันก็ไม่แน่ใจอะเฮ้ย นายนายมันมีตรงนี้อยู่ก้อนนึงอะนายนายไหนลองมายกดูซิ ฉันยกไม่ไหวเลยอะนายยกได้หรือเปล่าจูเลียน เฮ้ย นายถามอะไร ถามอะไรตลกสิ้นดีเลย นายก็รู้ว่าฉันนะเป็นจูเลียนโฟเกล ฉันนะกล้ามออกจะล่ำซำหุ่น ฉันออกจะดีขนาดนี้ ฉันยกได้ทุกอย่างในโลกนี้แหละแล้วคอยดูนะ ฉันจะยกให้นายดูเลย โอ้ เอ้ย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  อุ้ยทำไมมันหนักจังเลยเนี่ย ฉันยกไม่ได้เลยอ่ะ เอาก็ฉันบอกนายแล้วไงว่ามันหนักมากมา มาเราช่วยเราช่วยกันยกดีไหมเออเออได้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  ยกกันเลยนะ หนึ่งสองสามอืออืออุ้ยอุ้ย ฉันว่าเรายกขึ้นแค่เซนสองเซนอะฉันยกต่อไม่ไหวแล้วแหละ โอ้ย เหนื่อยจริง แต่จะว่าไปเราก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีเหมือนกันเนี่ย มาดิ high five high five high five เฮ้ย จูเลียต นายดูตรงนี้ดิ ตรงนี้เป็นกระดานไม้เนี่ย น่าสนใจมากเลย ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปยืนทรงตัวดีไหมฉันจะเป็นนักยิมนาสติก นายคอยดูนะ เฮ้ย มันจะดีเหรอจูเลียน ฉันว่ามันน่ากลัวยังไงไม่รู้ มันโคลงเคลงไงไม่รู้อะ เออ เอาหน้านี่ นายดูฉัน โอ้โห ฉันทรงตัวได้อยู่แล้ว นี่ นี่ ฉัน ร่างกายฉันออกจะสมดุลขนาดนี้ ฉันจะเดินไปให้ถึงสุดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ระวังนะ ฉันว่านายลงมาเหอะ มันดูน่ากลัวไงไม่รู้อะ นายลงมาได้แล้วมา เฮ้ย ยังไม่เสร็จเลย โอ้โอ้โอ้ย นั่นไงล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้ลงมา เอาโหย อะไรกันอ่ะ แค่นิดเดียวเอง โอ้ย จมูกฉันบิดเบี้ยวไปแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่ นี่นี่ ป้า ป้าได้ยินเสียงอะไรนั้นป่ะ เอ๊ะ ป้าก็ไม่ได้ยินนะ เสียงอะไรอะจ๊ะ เเออสงสัย สงสัยผมหูฝาดไปมั้งป้า โอ้ย นายไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะฉันว่านะเราไปทางอื่นกันดีกว่านะ เออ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 นายก็ขอบใจนายมากนะที่เป็นห่วงฉันนะว่าแต่ตรงนั้นมีอะไรมั้งอะไหนในจูเลียตมันมันเครื่องอะไรกันอะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อ๋อเครื่องเนี้ยฉันเรียกว่ารถฉันว่าเขาเรียกว่ารถเครนแน่เลยที่เอาไว้ยกของสิ่งที่มันหนักๆอะดูสิมันบังคับได้ด้วยนะจะยกไปวางตรงไหนตรงไหนนะเฮ้ยจริงดิเฮ้ยฉันเออฉันพอนึกออกแล้วแหละฉันเคยเห็นอยู่บ้างแหละน่าสนุกชะมัดเลยเนาะฉันอยากเป็นคนบังคับรถเครนนี้บ้างอะจะได้คอยยกของจากนู่นไปนี่โอ้โหเจ๋งชะมัดย่านเลยดูสิเรายกเองด้วยมือไม่ไหวก็ต้องมีเครื่องทุ่นน้ำหนักเนาะ ป้าฮะเดี๋ยวผมขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะคะผมปวดท้องมากเลยอะเดี๋ยวป้าเฝ้าตรงนี้ไว้นะคะ โอ้ยเหม็นเอาไว้อะไรมันจะเหม็นขนาดนี้เนี่ยโอ้ยใครมาทำธุระไว้ไม่ได้ล้างวะเนี่ยเออเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง โอ้ยปลดทุกข์นิดนึงเนาะ เฮ้ยถึงเวลาแล้วเนี่ยแหละเวลานี้แหละ พี่คนนั้นเขาไม่อยู่แล้วอะฉันว่าตอนนี้รถเครนก็เป็นของฉันแล้วแหละเดี๋ยวฉันจะบังคับเองเฮ้ยมันจะดีหรอนายจูเลียนเอาหน้าเอาหน้าดูสิเห็นไหมฉันยกได้ฉันยกได้จริงๆด้วยยกไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเฮ้ยทำไมไม่เป็นซ้ายเฮ้ยนายฉันว่านายนายจำผิดทางหรือเปล่านะนะมันทำไมมันไปทางขวาอะนะเฮ้ยแย่แล้วนั่นมันนั่นมันห้องส้วมนี่นะอุ้ยฉันฉันทำไงดีอะฉันห้องส้วมพังลงมาแล้วว่ะฉันโยนห้องส้วมอุ้ยแย่ละอี อุ้ยตายแล้วโอ้ยใครทำอะไรฉัน